สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม Sambuddhajitā ca saccāni kerassa bhabuddhajitā sabbaso guṇavibhā sampatto naruttamo mahālābhaṃ sabbasiddhi bhavantu me.